โดมทำไมยังดุ
ฮะ บ้านหนึ่งเอาดีเด้เนาะ นี่หวด ปลาแบบไหน
ไม่เอาน้ำโคแกนครับ
หวดน้ำ
ครัวกำลังบรรเลง แนวกิน
กินกระยาดมขึ้นนี่
พี่โดนเอายาดูด
มื้อนี้ได้อิหยังกิน ตำแจ่วลวกผักเลิศ
ว่าดอกระวังมัน
ตำแจ่ว แซ่บตัว คุณนนท์เรากำลัง ผัดผักใส่ไข่
หัวดีก็ได้มันจะมันตารางเหรอ
ดู ดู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  ดูดูดู ดูดูดู ให้เบิ่งบรรยากาศ หาเลาะก่อนบัดนี้ เอออันนี้กำลังลงลังแผนกลังกำลังลงลังแผนกครัวกำลังทำอาหาร
ร่มเข้าบ้านในร่มเดี๋ยว
ดูดู หลังเวทีกำลัง แผนก คอสตูมก็กำลังลงของ จะว่าห้องอีหยัง
ดีใจนี่ ดีใจดีใจ
จักห้องอีหยังว่าซั่น
ดีใจหยัง
โอ้จัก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 
ดีใจหยัง ปาดถึงโท
จะอยู่กัน
คืออวดดีสามหาวแท้
เออเออเออขาดขาด
บ่บอกใส่หูบอกใส่หูจำจำบ่ได้ยินติเฮ็ดจั่งใดมึงอยากตายคาแป้นบ่เฮ็ดจั่งใด ไปรอหน้าเวที ไปเบิ่งสาดก่อน หาเลาะเบิ่งสาด
สวัสดีครับ
สาดก็เต็มพอสาดแล้วสาดสาดสาดก็เต็มพอสาด <laughs> วันนี้ช่างมาเด้อมื้อนี้ช่างมา อะไรพี่วาด ได้ยักตัวปลามื้อนี้ ฮะ
ได้สี่ตัว
ไอ้สิ เงิดอยู่ดอกจังได๋ ไปได้มาคักมาแหน่แท้บ่มันดับวายของเขาแล้วติ <coughs> ห้ามย้ายศาสตร์ อิหยังนี่ อีแฟดเนี่ย ศาสตร์ก็เต็มแล้ว ศาสตร์เต็มแล้วศาสตร์เต็มแล้ว ศาสตร์ก็เต็มพอศาสตร์ เอามาเด้อพี่น้องมื้อแลงวัดกาอันกลางเสลภูมิ ร้อยเอ็ด หมอลำใจเกินร้อยของเฮานะคะ โอเคค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเพจยายโต้งด้วยนะคะ โอเคค่ะ